โอเคนะครับต้องขอกราบสวัสดีกันอีกครั้งนึงครับวันนี้ก็อยู่ผมกับเกมศึกชิงปราสาทนั่นเองวันนี้ผมจะมารีวิวเจ้าตัวที่มีชื่อว่าไมเคิลนั่นเองซึ่งตัวนี้ผมก็ได้มาจากการสุ่มนะฮะ เมื่อวานนี้นั่นเองก็สุ่มได้กับพร้อม สุ่มได้ก่อนหัวกะโหลกนะฮะโอเค ตัวนี้ครับจะมี skin นะครับ skill ขึ้นค่าความเสียหายนะครับ 16% นะที่ได้รับกลับไปเป็นเวลา 6 วินาทีนะครับทั้งยังเพิ่มค่า ATK และความเร็วในการโจมตีให้กับ 6 พันธมิตรโดย 18% เป็นเวลา 8 วินาทีนะครับก็เหมือนฟักทองเลยนะ เพิ่มความเร็วเนี่ย cooldown เป็นเวลา 8 วินาทีนะครับ 8 วินาที <laughs> ผมเพิ่มเติมนะฮะเมื่อถูกโจมตีฮีโร่มีโอกาส 50% ใน การเรียกทูตสวรรค์เป็นเวลา 8 วินาทีนะครับ cooldown 10 วินาที ทั้งนี้ทูตสวรรค์จะไม่ได้รับความเสียหายและได้รับการปกป้องคุ้มครองจากภาวะ ประมาณนี้แหละ <laughs> ไอ้ภาษาอังกฤษนี้ผมอ่านไม่ค่อยออกอะ <laughs> จริงๆผมอ่านไม่ค่อยออกเลยนะไม่รู้ว่าเขียนมาทำไมภาษาอังกฤษเนี่ย <laughs> ตรงนี้ไปแปลดีกว่านะครับโอเค สิ่งที่ดีที่สุดก็คือการไปดูนะฮะจะได้รู้ว่ามันเป็นไงตอนนี้ผมอัพไปที่นะครับเลเวล120นะครับก็คือจะมี skill อยู่ที่ 5/10 นะฮะแล้วก็มีโอกาส 6% ที่จะลบรับ1ลบล้าง 100% ของความเสียหายที่ได้รับนะมา ช่องนี้มีแต่การรีวิวตัวนี่มีคน <laughs> ได้มีแต่รีวิวตัวเนี่ย มา เราจะไม่เอาโหดมากนะเดี๋ยวตายเดี๋ยวเราหน้าแตกนะฮะ <laughs> หน้าแตกขึ้นมานี่ร้องไห้นะนี่ครับโอ้โหครับเกิดมานี่ก็ เรียกมาเลยนะครับเนี่ยผมไม่ธรรมดานะ เกิดมาก็เรียกเลยนะแล้วก็หายไปนะครับสังเกตว่าจะมีอะไรอยู่บนหัวนะก็ประมาณนั้นนะฮะ น่ะ เป็นไงแล้วก็หาย นี่เป็นไง เป็นตัวที่ผมชอบมากเพราะว่าผมเห็นเพราะว่าเวลาตีมันเห็นมีตัวเลขขึ้นข้างบนเลยนะครับเวลาไปตีวงตีบอสเนี่ย ผมชอบมากเลยนะจะได้ดูความเสียหายด้วยนะมันก็ต้อง มันก็ต้องมีทูตสวรรค์ตัวนึงเกิดขึ้นมาก่อนถึงจะมี เลขเด้งขึ้นมานะฮะ ไม่เข้าใจหรอก แต่ว่าการโจมตีครั้งแรกนี่ผ่านไปด้วยดีนะฮะการโจมตีครั้งที่สองนี่ไม่รู้จะผ่านไปด้วยดีไหมนะครับ นะสังเกตว่าจะมีอะไรเป็นกรอบป้องกันเลยนะฮะก็คือ ถ้าฮีโร่โจมตีก็จะทำฮีโร่ก็จะโดนความเสียหายไปด้วยนะฮะ ไอ้ตรงที่มีกลมๆนะฮะไม่ได้เกี่ยวกับพวกสัตว์เลี้ยงนะครับ นี่ ไอ้ที่ปีกอยู่บนหัวนะฮะก็คือไม่ได้หมายความว่าจะให้แต่ฮีโร่แค่ตัวเดียวให้กับตัวเองไม่ใช่นะครับให้ตัวอื่นด้วยนะไอ้เป็น ปีกนะฮะ ได้ให้ประมาณกี่ตัวก็จำไม่ได้ <laughs> นี่ครับ เป็นไง หูบางครั้งตีนัดเดียวตายนะครับไอ้ตัวสีดำมันอะ ถือว่า ตีแรงมากเลยนะตัวสีดำอะ เฮ้ยนะตัวหูตีแรงอะ ผมไม่ธรรมดาว่ะ รู้สึกว่าตัวสีดำไม่ตีแรงนะครับ <laughs> ตัวสีดำก็งงผมจะเรียกว่าตัวสีดำเหมือนกันนะหรือเรียกง่ายว่าทูตนะฮะทูตสวรรค์มั้งอ่านไม่ทันนะฮะ โอเคครั้งที่3จะมาโจมตีแบบ โหดๆนะฮะโหดๆเลย มา ซื้อยาโอเคซื้อยาไปแล้วอ่าฮะ เราเลเวลแค่120จะไปสู้เลเวล124ได้หรือเปล่านะเรามาดูกันฮะเราจะมาหน้าแตกไปพร้อมๆกันนะฮะ เห็นไหมครับฮีโร่ไอ้ตัวนั้นก็จะที่ยิงโดนกลมๆนั่นก็จะลดความเสียหายตามที่ตัวเองยิงมา 34% อะไรประมาณนี้นะ <coughs> แต่ก็ตายฮะ นี่ครับเป็นไง เป็นไง แต่ไอ้ตัวน่ะตัวสีดำนี่แบบทูตเนี่ยคือมันฟันแรงมากดูดิฮีโร่อ่ะดูดิ โอ้โห เป็นตัวที่ damage การโจมตีนี่แรงมากนะฮะ นั่นนะครับสังเกตนะตึ๊บนั่นน่ะโอ้โห ธรรมดาเว้ย เราเพิ่มเลือดได้ก่อนนะฮะ อ้าว แล้วไงไปอยู่ไกลตรงนู้นมันจะโดนเพิ่มเลือดไหม นะฮะถือว่าผ่านนะครับถือว่าเป็นตัวที่ดีนะเวลาเอาไปตีอะไรอย่างเงี้ยโอเคนะครับเราจะไปดูการโจมตีที่แท้จริงนะฮะก็คือการโจมตีแบบจริงๆจังๆนะฮะ มันเลยเราอาจจะต้องมีตัวช่วยนะฮะเพราะว่า โจมตีตัวเดียวมันคงไม่รอดหรอกนะครับเพราะมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวในการโจมตีนะฮะ อันนี้รอดไหมอันนี้น่าจะรอดนะครับนะเลเวลไม่ได้เยอะอะไรแต่ตัวเองเลเวล120ต้อง2ตัวนะหัวกะโหลก นะ มันจะช่วยอะไรได้บ้างนะฮะโอ้โหตัวที่ช่วยมากคือเจ้าปีศาจเจ้าปีศาจนะหัวกะโหลกก็ช่วยได้นิดหนึ่งนะ โอเคหัวกะโหลกก็ตายไปที่เรียบร้อยนะก็เกิดใหม่นะนี่คือความชอบของผมนะเห็นไหมครับมันจะตีแล้วเด้งขึ้นมานะครับไอตัวดำๆมันนะ ขณะตีแล้วเด้งนะสังเกตดิ อะไรที่โหดมากนะฮะ มันช่วยพันเห็นไหมครับมันจะมีปีกอยู่บนหัวใช่ไหม แล้วจะเพิ่มอะไรของมันไม่รู้นะฮะ เพิ่มความเร็วมั้งครับเหมือนกับฟักทองนะครับ มันก็ไม่รู้นะ ถือว่ายอดเยี่ยมนะในการโจมตีแบบนี้นะก็ถือว่า โอเคนะครับ ก็ถือว่าเอาไว้โจมตีแล้วช่วยเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยก็โจมตีได้โอเคก็ขอจบคลิปนี้ครับนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub นะครับมีแค่เท่านี้แหละครับจะมารีวิวนะฮะบายครับเจอกันคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นตัวอะไรหรือจะเป็นคลิปอะไรจะเป็นเกมอะไรหรือจะเป็นการสอนอะไรก็ รอดูคลิปหน้าครับบายครับเจอกันครับฝากกดไลค์กด sub ด้วยนะครับ